การทำงานในที่แสงน้อยนะครับ บางครั้งมันไม่สะดวก แล้วก็ทำงานลำบาก แต่ถ้าเรามีไฟส่องสว่างส่วนตัวแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะแสงน้อยหรือว่ามืดแค่ไหน เราก็สามารถทำงานต่อเนื่องได้นะครับ โดยที่ไม่สะดุด และที่สำคัญนะครับ คือเราเอาไปใช้ตอนที่ไฟดับ หรือตอนไปแคมปิ้งก็ได้ แล้วก็ยังสามารถชาร์จโทรศัพท์นะครับได้อีกด้วย แล้วตัวไฟส่องสว่างที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้นะครับ จะเป็นไฟส่องพื้นที่สามขาไร้สายนะครับของ OSUKA รุ่น OCL สามหนึ่งเจ็ด เอ็น ตัวไฟตอนที่เราซื้อมานะครับเขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ อุปกรณ์ที่มาภายในกล่องนะครับ จะมีคู่มือกับใบรับประกัน ด้ามจับ แล้วก็ตัวไฟพร้อมขา ตัวไฟนะครับเขาจะมาเป็นชิ้นเดียวนะครับ พร้อมกับขาตั้งแบบนี้เลย โดยส่วนหัวนะครับก็จะเป็นชุดโคมไฟ วัสดุส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นพวกพลาสติกไนลอนกับพลาสติก พี พี แล้วตรงส่วนหัวตรงนี้นะครับ จะกางออกมาแบบนี้ได้ ซึ่งเมื่อกางออกมาแล้วนะครับ แล้วเราหมุนขึ้น ด้านในนะครับ มันจะเป็นไฟ แอล อี ดี สำหรับตัวโคมแต่ละอันนะครับ มันจะหมุนได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็ปรับเอียงนะครับ ขึ้นลงได้แบบนี้ ทำให้มันส่องสว่างได้ครอบคลุมทิศทางนะครับ ตามที่เราต้องการ ที่ด้านหน้านะครับ จะมีช่องเสียบสายไฟ เอ ซี แต่ขึ้นไปด้านบนนะครับ จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับการชาร์จ ซึ่งก็จะมีทั้ง ยู เอส บี Type A แล้วก็ ยู เอส บี Type C สามารถนำไปชาร์จกับพวกสมาร์ทโฟนได้นะครับ ก็จะทำให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เราต้องใช้งาน ถ้าจากช่อง ยู เอส บี ขึ้นไปนะครับ จะเป็นไฟแสดงปริมาณแบตเตอรี่คงเหลือ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นปุ่มควบคุม โดยปุ่มทางขวานะครับ จะเป็นปุ่มเปิดปิด ส่วนปุ่มทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับความสว่าง สำหรับความสว่างนะครับ ก็จะปรับได้ สาม ระดับ คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างของตัวโคมนะครับ มันจะเป็นขาตั้ง วัสดุนะครับ จะเป็นอลูมิเนียม ด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่ ซึ่งเขาจะมีตัวป้องกันหน้าสัมผัสนะครับ ของแบตเตอรี่ปิดมาด้วย เวลาที่เราใส่แบตเตอรี่นะครับ เราก็จะดึงตัวนี้ออกมาก่อน จากนั้นถึงจะเอาแบตเตอรี่นะครับ ใส่เข้าไป แบตเตอรี่ที่แนะนำให้ใส่นะครับ คือตั้งแต่ ห้า แอมป์อาวร์ นะครับ ไปจนถึง สิบห้า แอมป์อาวร์ แต่หลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เราก็อย่าลืมปิดมันกลับ เพื่อป้องกันหน้าสัมผัสนะครับ เสียหายเวลาที่เราต้องเคลื่อนย้าย ที่ขาตั้งตรงปลายนะครับ ก็จะหุ้มกันลื่นมาด้วย ด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มล็อกขา เวลาที่เราจะกางขาออกมานะครับ เราจะกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ตรงส่วนบนนะครับ จะมีตัวล็อก ซึ่งถ้าเราจะใช้งานนะครับ เราจะต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อน แล้วก็กางขาออกนะครับ ตามความกว้างที่เราต้องการ แล้วก็กดตัวล็อก ที่ตัวโคมไฟนะครับ ก็จะมีตัวล็อกสำหรับปรับระดับความสูงเช่นเดียวกัน โดยการปรับนะครับ เราก็จะดึงขึ้นนะครับ ตามความสูงที่เราต้องการ สามารถดึงขึ้นได้นะครับ ทั้งสองท่อน ความสูงที่ปรับได้นะครับ คือตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้า เมตร ไปจนถึง สอง เมตร ตัวด้ามจับที่เขาให้มานะครับ เวลาใส่นะครับ เราก็จะใส่ตรงไปตรงๆแบบนี้เลย เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้เราถือได้สะดวกขึ้น และสำหรับน้ำหนักตัวเปล่าที่ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ สี่จุดสามสี่ กิโลกรัม การกางโคมไฟเพื่อใช้งานนะครับใช้เวลาไม่กี่วินาทีนะครับก็สามารถใช้งานได้แล้ว เท่าที่ผมทดลองกางนะครับคือไม่ถึง สิบห้า วินาที ความสว่างของตัวโคมไฟนะครับจะอยู่ที่ ห้าพัน ลูเมน ส่วนแสงที่ได้นะครับจะเป็นแสงสีขาวนะครับแบบธรรมชาติ ซึ่งอุณหภูมิของสีนะครับอยู่ที่ สี่พัน เค ทำให้ใช้งานได้นานนะครับโดยที่ตาไม่ล้า ความสว่างสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ที่ ห้าพัน ลูเมน ระดับกลาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมน และระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ลูเมน สำหรับการนำไปใช้งานนะครับเท่าที่ผมได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นงานด้านไฟฟ้า อย่างการติดตั้งเต้ารับหรือว่าสวิตช์ไฟนะครับ หรือจะเป็นงานตกแต่งภายในที่ไม่มีแสงนะครับหรือว่าแสงน้อย หรือจะเป็นงานซ่อมรถยนต์นะครับ ในจุดที่อับแสงหรือว่าแสงปกตินะครับส่องไปไม่ถึง การนำไปใช้นะครับเพื่อส่องสว่างในที่มืดนะครับตอนที่ไฟดับ หรือแม้แต่นะครับเอาไปใช้ตอนที่ออกไปแคมปิ้ง ตัวไฟส่องพื้นที่ตัวนี้นะครับช่วยได้เยอะทีเดียว และสำหรับระยะเวลาในการใช้งานนะครับถ้าเป็นแบต สิบห้า แอมป์อาวร์ เนี่ยถ้าเราเปิดอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะสามารถใช้ได้นานเกือบถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง ส่วนราคาของไฟส่องพื้นที่ สาม ขาตัวนี้นะครับราคาโปรโมชั่นเปิดตัวเขาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับสามารถกดที่ตะกร้า หรือดูที่รายละเอียดและคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ